อุ้ย แดดส่องสีงามงามจ้ะพี่น้อง แดดหนาว <laughs> ฮันนัส เล่นยังลูก ลาเล่นกับใหญ่ปะ
I Livmorhalsprogrammet. Det anslås at det er rundt
สวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้ วันเกิดวีด้าพ่อน้องเอน่ะคือ60ปีสาวแหล่ก็เลยจะไปซื้อของขวัญให้เราจ้ะพี่น้องแต่ว่าท่านได้บอกแล้วดอก ว่าสิซื้ออิหยังให้ แล้วบอกวีด้าบอกว่า อย่าบอกอายุสันเด้อให้บอกว่า35ปีว่าสัน <laughs> ว่าซะดู
35.
35แล้วบอกว่าให้บอกว่าอายุ35ปีว่าแม่น60ซึ่ง เป็นคุณพ่อที่ อายุ60ปี แล้วก็ลูกชายได้ฮอดขวบอยู่จ้ะแล้วก็ลูกสาว เพิ่งจะได้ ย่าง5ขวบนะ หน้าตาคนอายุ60ปี โอ้มีแต่หิมะ ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้องกลับมาถึงบ้านแล้วเนาะแล้วก็มี FC ถามว่าพี่เนยไปไหนได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าอยู่นำกันจ้ะพี่น้องเอ้าน้องอันเนี้ยหัวแต่สิตื่น อยู่นำกันจ้ะแต่ว่านางบ่อยากออกกล้องเนาะ บักหลาหัวแต่สิตื่นบ่ลูกนอนบ่ซื่นบ่ลูกแล้วก็ FC ถามว่าสาวแหล่เรียนอีหยังคือจังสามารถกู้เงินได้ยืมเงินได้แล้วก็เป็นหยังคือจังได้เงินฟรีเนาะนั่นคือสาวแหล่เรียนภาษาโนสนะจ้ะพี่น้องเรียนภาษาโนสเนาะแล้วก็ ในกรณีของสาวแหล่นั่นก็คือว่าเราไม่ต้องจ่ายเงินคืนเนาะพี่น้องเพิ่นให้ฟรีเลย แล้ว สาวแหล่ไปเรียนตั้งแต่วันที่2เนาะพี่น้องไปเรียนวันที่2แล้วครูเขาหัวแต่ยื่นเอกสารไปเมื่อวานนี่เอกสารว่า แต่เรื่องเซิร์ก Lånekassa น่ะสาวแหล่เซิร์กตั้งแต่ ก่อนที่ จะไปเรียนน่ะล่ะจ้ะพี่น้องได้ประมาณ2อาทิตย์เนาะไปเซิร์กอยู่โรงเรียนให้ครูเขาเฮ็ดให้ หลังจากนั้นสาวแหล่ก็ได้บอกครูว่าวันที่2จะไปเรียนสาวแหล่ก็ได้ไปเรียนอีหลีตามที่สาวแหล่บอกครู ครูก็ยื่นเอกสารไปแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าว่า สิประมาณก่อนที่เราไปเรียนเนาะพี่น้องก่อนที่เราไปเรียนแต่มื้อที่เราเซิร์กนั่นก็สิถ่าอยู่ประมาณ2อาทิตย์ แล้วแต่เคสเนาะ แล้วก็วันนี้สาวแหล่ก็ไปซื้อของ มาดูกันว่าสาวแหล่ซื้อของอย่างให้พ่อน้องเอลิน่าในวันเกิด สาวแหล่ก็ซื้อ ของขวัญนี่ให้เราจ้ะพี่น้องแต่ว่าท่านได้เปิดตอนนี้เนาะแล้วก็ซื้อเค้ก วันเกิดจ้ะนะเค้ก ซื้อเค้ก แล้วก็ซื้อเนื้อมาจ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวแหล่ว่าสิเฮ็ดสเต็กสู่เรากิน บ่แม่นว่า กินดูได้จ้ะพี่น้องสเต็กนั่นก็คือว่า คันบ่มีงานเทศกาลอิหยังก็บ่กินคล้ายๆวันเกิดจังซี้ค่อยสิซื้อมาเฮ็ดกินเนาะ นี่จ้ะเนื้อซื้อเนื้อมาแล้วก็ ข้าวน้องอันเนียสเนาะ
Den er min.
ตอนนี้สาวแหล่ก็สิเริ่มเฮ็ดแนวกินแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นมันฝรั่งเนาะ ก็สิเอาเข้าเครื่องอบเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ จะขูดชีสใส่โรยหน้าก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวแหล่ก็ขูดชีสโรยหน้าเสร็จแล้วก็จะเอาเข้าเครื่องอบเลยเนื้อที่บ่ได้กินดูเพราะว่ามันแพงจ้ะพี่น้องคันตีเป็นเงินบ้านเฮาก็โลละเกือบ1,000 บาทเนาะก็เลยกินเฉพาะหน้าเทศกาล อันนี้จะเป็นของพี่เนยแล้วก็ พี่เอลีน่าแล้วก็น้องอันเนียสเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็จะเป็นเมนูพิเศษเนี่ยเพราะว่าอย่างที่เพราะว่าสาวแหล่จะหุงข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องนี่จะเป็นทอดเนื้อเนาะแล้วก็ โรย งา นิดนึง มันฝรั่งสุกแล้วจ้า ตัวนี้จะเป็นซอสของสเต็กแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าของพ่อน้องเอลิน่า บ่มีผักเพราะว่าเราบ่มากินผัก <laughs> ตอนนี้ก็พากันกินข้าวเสร็จแล้วนะจ้ะ ก็ให้เค้กแล้ว แล้วก็พี่เนยก็เอาของขวัญให้ลิดาแล้ว Kan du open du liker ikke Kan du open นะ Hvis du liker ikke du kan bytte. สาวแหล่บอกให้เราเปิดเบิ่งว่าเรามักบ่คันบ่มักน่ะค่อยเอาไปเปลี่ยนได้จ้ะ
Ja, den er fin, den.
<laughs> นี่ เป็นของขวัญที่สาวแหล่กับพี่เนยร่วมเงินกันซื้อให้เราด้วยจ้ะ นี่จ้าเป็นของขวัญวันเกิด <laughs> เสื้อสาวแหล่ซื้อให้เราเนาะ เอาดูสู้วะ
Ja.
<laughs>
Oi. Er det gøy? Oi!
Nei, ikke fort her, Liva. Du må ikke gjøre det fort.
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วเร็วเร็วเร็ว Anders, kom igjen, เร็วเร็วเร็ว
Stop. Thank you. I come again. Thank you. Thank you. Come.
Sånn, vær forsiktig.
Nei, jeg gjør det. Nei, så kan jeg gjøre det.
ติ๊ดติ๊ด
Hva skjer?
มาพี่มาพี่อย่าไปนั่นเด้ อย่าไปนั่นลูก ฮานัส เล่นหยังลูก ลาเด่นกับใหญ่ปะ
Si noe morsomt, så sier jeg det tilbake. Si noe morsomt.
ชิกติเอลีนาชิกติ
Fortell meg noe gøy, så
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Så sier jeg det tilbake.
อ้าว